โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมxAom sakarinนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเราก็จะมา สอนวิธีการไป ทางที่บอสชั้น 2 ครับผมซึ่งจะเป็นทางลับนะครับผมซึ่ง บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับก็ถ้าสมมติว่ายังไม่รู้ก็ดูต่อกันได้ในคลิปวิดีโอแต่ถ้ารู้แล้วก็กดไลค์ให้วิดีโอนี้ก่อนแล้วก็ปิดคลิปไปเลยก็ได้ <laughs>
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นถ้าเกิดสมมติยังไม่รู้ก็สามารถดูด้วยกันได้นะครับก็ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากที่จะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นคลิปวิดีโอเลยครับผมไปเริ่มต้นกันเลยครับ มาโอเคครับผมก็วันนี้ผมก็อยู่กับพีมแคทบ็อกคนเดิมครับผม
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับไปเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการไปบอสชั้น 2 เลยนี่ก็จะเป็นจุดเกิดของเราเนาะก็ให้เราทำการเดินมาทางขวา
ใช่
เลยนะครับ
มาตามผมมาเลยผมดูทางครับ
นี่ทุกคนก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีคนยืนอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ จริงๆตรงนี้มันไป
แต่มันยังไปไม่เป็นไงมันไม่ใช่มือโปรนี่ดูมือโปร
ไม่มันไม่ใช่มือโปรดูมือโปร professional ดู นี่เห็นไหม ตรงนี้มันปีนได้แล้วทุกคน
ยิ่งกว่าใช้สคริปต์ครับ
ยิ่งกว่าใช้สคริปต์เดี๋ยว
<laughs>
นี่เลยเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันขึ้นได้แล้วก็ให้เราทำการไปตรงนู้น ให้เราไปตรงนู้นแล้วเราโดดตรงนี้พอเราโดดตรงนี้ปุ๊บก็
โดดมาในร่องนี่ให้เหยียบได้นะ
โดดมาในร่องนี่ให้เหยียบได้ใช่แล้วแล้วก็เดินมาลัด
แล้วเราก็จะเจอ
เดินลัดมาตรงนี้เลยก็ได้นะ เนี่ยเดินลัดมาตรงนี้เลยก็ได้แล้วเราก็โดดตรงนี้เลย
อืม
น่ะเป็นไหมใกล้กว่าเยอะ
อืม
นี่เลยครับนี่เห็นไหม
สำหรับใครที่แบบต้องการจะหนีพวกมอนอะไรพวกนี้ไปเจอบอสเลย
ใช่ ไปเจอบอสเลยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ
เร่งรีบ <laughs>
มาแล้วเราก็ทำการเข้าไปปุ๊บซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดตรงนี้ก่อนนะว่า
อ่า
ทางนี้อาจจะงงเพราะว่า มันเป็นเขาวงกต <laughs> นะครับก็ให้ตั้งใจดูดีๆนะครับ
ใช่ แป๊บนึงนะ
ไป โอเคครับผมเมื่อเรามากันที่เขาวงกตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการเดินมาเลยครับผม
นะฮะตรงมาตรงนี้นะครับให้คุณเลี้ยวซ้ายนะครับ
ตรงมาเลี้ยวซ้ายครับตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย
ดูตรง ประตูสี่เหลี่ยมๆนะฮะข้างหลังมันจะเป็นวงกลมนะครับให้เข้าทางสี่เหลี่ยมนะ
นี่เห็นไหม ใช่แล้วเข้ามาสี่เหลี่ยมตรงนี้
อ้าว
แล้วพอเรามาตรงนี้ปุ๊บเมื่อมาตรงนี้ปุ๊บให้เราทำการเลี้ยวไปทางขวาครับ
ขวาครับ
เราก็เดินไป แล้วเราก็จะเห็นว่าเราต้องไปทางซ้ายต่อเพราะว่ามันมีอยู่ทางเดียว
อ่า นี่
นั่นแหละแล้วเราทำการเดินไปเลยเดินต่อไป พอเดินต่อไปปุ๊บเราก็จะเจอกับทางที่มันเป็นแบบ
สามแยก
สามแยกแล้วมีวงกลมตรงกลางแล้วก็ให้เราทำการเดินตรงไปเลยครับผม
เดินตรงครับ
ซึ่งมอนพวกนี้ก็สามารถตีเก็บเลเวลได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากได้เลเวลเนาะ
ใช่ ตีไประหว่างทางเพลิน
เมื่อมา ใช่ ใช่ ตีไประหว่างทางเพลินๆเนาะ นี่มาทางซ้ายต่อเพราะว่ามันไปได้ทางเดียว <laughs> พอเรามาทางนี้ต่อก็ไปทางขวาครับ
ๆเลี้ยวขวา
พอเราเลี้ยวขวาปุ๊บเราก็จะเจอทางที่มันเป็นแบบให้ไปได้ทางขวาทางเดียวแล้วก็เราเดินขวาไปเหมือนเดินวนเอาง่ายๆ
แต่คุณไม่ต้องงงครับเพราะมันไม่ได้เดินวนนะฮะ
เพราะคุณไม่ต้องงงเพราะมันไม่ได้เดินวนเนาะ แล้วก็ให้เราทำการเดินตรงไปเลยนะ เพราะมีอยู่ทางเดียวเช่นเคย
ใช่
แล้วทางนี้ทุกคนก็ให้ทำการ
เดินตรงนะครับ
เดินตรงไปครับผม
มันหลอกครับทางมันมีไว้หลอก
มันมีไว้หรอก
อืม
ฮะ เมื่อมานี้ปุ๊บก็ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายไปครับ
คุณมากับไกด์คุณไม่ต้องกลัวหลงแล้วครับตอนนี้
<laughs> คุณมากับไกด์นี่คุณไม่ต้องโกหลงเลยนะ เมื่อเรามาทางนี้ปุ๊บก็ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายครับผม
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ซ้ายผ่านตลอดนะ นี่คือ
ใช่
คำที่เขาพูดไว้ตรงไฟแดงทุกๆครั้ง แต่พอไปจริงๆบางทีแม่งก็ไปไม่ได้ โดนเขียนใบสั่งอีกต่างหาก
จ่ามานะครับ
จ่ามาปรากฏเรียบร้อยลาก่อนแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
ขวา เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับอย่าลืม
เปิดไฟเลี้ยวด้วยอย่าลืมถุย <laughs> เล่นมุกอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วก็ให้เราทำการเลี้ยวขวาไปอีกทีฮะ
ใช่เนี่ยมันจะดูเหมือนวนแล้วตอนเนี้ยแต่มันไม่ใช่นะ
มันจะดูเหมือนวนแล้วจริงๆมันไม่ได้วนนะ เนี่ยถ้ารอบนี้เราไปทางขวาอีกทีอะวนแน่
<laughs> อันนี้ก็เป็นห้องมีไว้ฟาร์มนะใครจะมาฟาร์มพวกมอน
นั่นแหละก็ ใช่ ใครจะฟาร์มพวกมอนก็ฟาร์มได้เนาะ แต่ให้เราทำการเดินตรงไปนะครับ
ใช่
พอเราเดินตรงไปปุ๊บเราก็จะพบว่าทุกคนเราเห็นทางลงแล้ว ว้าวทุกคนอาจจะคิดว่า
ใช่
เฮ้ย ลงไปแล้วต้องเจออะไร ต้องเจอพวกบอสแล้วแน่เลย ยังครับ
ไม่ใช่คุณคิดผิดครับ
มันคือ คุณคิดผิดครับ มันคืออีกชั้นหนึ่ง
มันจะเป็นสอง step นะครับคือ
ใช่
อะไรวะ
มันจะเป็นเขาวงกต 2 ชั้น
คือเราต้องเจอทางลงก่อน เจอเขาวงกตแล้วก็เจอทางลงก่อนแล้วถึงจะเจอบอส
ใช่
อันนี้คุณก็ไม่ต้องตกใจนะเดินตรงยาวเลยนะครับจนกว่าจะเจอทางแยก
ตรงยาวไปเลย แล้วนี่ไม่ใช่ทางแยกหรือไง
ก็เนี่ย เออว่ะ ช่างมันช่างมันก็บอกให้เดินตรงยาวไง
นี่เดินตรงยาวก็เจอทางแยกนี้ก็ทำการเลี้ยวขวาครับ
ขวา แป๊บนึงนะ เฮ้ยมันต้องใช่แล้วล่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อไปฮะ
ใช่ด้วย
นี่แล้วเราก็จะพบเห็นว่าเจอตั๊กแตนตัวสีแดงๆนะ ก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าตอนนี้เราใกล้ถึงห้องบอสแล้วนั่นเอง
ตั๊กแตนยงโยยงโย ใช
นี่แล้วเราก็จะเจอกระสามแยกนี่อีกแล้ว
่ สามแยกนี้ไม่ต้องกลัวครับให้ตรงเลยนะครับ
ให้ตรงไปเลยตรงไปเลยครับผม
สามแยกเดินตรงนะครับคติประจำใจ
ไม่ไอห่ามึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาเดินงงอีก
เป็นเฉพาะบางสามแยกนะครับ
เออเฉพาะบางสามแยกนะ เมื่อเราเห็นมาตรงนี้ปุ๊บก็เราทำการเลี้ยวซ้ายไปนะ
แป๊บนึงนะตอนแรกเราเดินกันมาสอง มาจากไหนกันเนี่ย
เออ มาเป็นสี่เลย นั่นน่ะ แล้วเราก็จะพบเห็นว่าห้องข้างหน้านั้น ก็ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายไปอีกเช่นเคย หรือเลี้ยวขวาวะ ซ้ายหรือขวาดิ
นี่เดี๋ยวขวา
ขวา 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 <laughs> สับสนทางนิดหน่อยขออภัยฮะ นี่แล้วเราก็จะพบเห็นตั๊กแตนตัวสีแดงนี่อีกแล้ว
แล้วก็เราก็จะใกล้ถึงความจริงเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
นี่แหละ ใช่แล้ว ก็ให้เราทำการเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะพบเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าเพดานห้องมันเปลี่ยนไป
เฮ้ยสวยขึ้นลืมมองเพดานเลย
ใช่ เพดานห้องมันเปลี่ยนไป
ตรงครับตรงอย่างเดียวครับตอนนี้
ตรงอย่างเดียวครับตอนนี้ แล้วเราก็จะพบเห็นว่ามีตั๊กแตน3ตัวรอเราอยู่ ไม่ใช่
ใครเวลไม่ถึงก็ควรระมัดระวังนะครับ
และอย่าไปตีมันเด็ดขาด
แล้ว ในที่สุด
และทำการเลี้ยวซ้าย
ยังครับ
นะครับ ยัง เหมือนรีบอะไอเวน
ยัง
เมื่อเรามาตรงนี้ปุ๊บก็เราทำการเลี้ยวต่อครับ ซึ่งรอบนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายนั่นเอง
นี่ ใช่เลี้ยวซ้าย
พอเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอกับเสาแบบนี้ เมื่อเราเจอสามแยกผมก็เราทำการเลี้ยวขวาต่อไปเลยครับ
ใช่ ตรงไปเลย อิคิรุคาระ
อีคือ
เคยเล่นเปล่า
อีคืออิไตคิมูจิเดสกาเดี๋ยวไม่ใช่
คนละอันแล้วนะ
<laughs> ก็ทำการหันขวาไปต่อ
ใช่ ใกล้ถึงความจริงแล้วล่ะตอนนี้
ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วครับทุกคน ใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่ แม่งก็ชอบเล่นมุกอย่างเงี้ยนะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่เราเจอห้องฟาร์มแล้ว ใช่ป่ะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ห้องฟาร์ม
ใช่อันนี้ห้องฟาร์ม
ห้องฟาร์มหาอะไรมีทางเดินตรงนู้นด้วย
ใช่เหรออ้าว
เออ
แล้วเราก็นะครับก็ถึงความจริงสักที
นี่ถึงความจริงแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นห้องบอสนะครับ
Mission complete
โอ้ กว่าจะถึงห้องบอส น้ำตาก็ไหลเป็นสายน้ำ แทบจะร้องไห้
แล้วบอสก็ยังไม่มา
แล้วบอสก็ยังไม่มา นี่คือกล่องเงินที่ผมพูดถึงเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเวลาเราฟันทีไหม เราได้200เลยนะ แต่จริงๆมันได้ประมาณ มีสิทธิ์ได้ประมาณ100กว่าๆถึง300ได้นะฮะ ถ้าให้ผมคาดนะ
ใช่
นี่แหละก็จะเป็นวิธีการไปบอสการมาที่บอสชั้น 2 โดยคร่าวๆครับผมซึ่ง ก็ค่อนข้างจะกินเวลาอยู่เหมือนกันเพราะว่าคือก็นั่นแหละมันเป็นเขาวงกตมันอาจจะทำให้ทุกคนงงๆ กับทางนิดหน่อยนะฮะก็
อืม
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบนะครับผมก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบใจก็สามารถไปกดติดตามที่ Channel catboxtv กันได้นะครับ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละเนาะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ